สวัสดีครับวันนี้กับ อู Chao Service นาทวีนะครับนะวันนี้ก็มี Honda Civic ตัว Dimension นะครับนะ ตัวปี 02นะครับตัวนี้ กับ ตัวนี้ลูกค้า ได้กมาบอกทางร้านครับว่าวิ่งแล้วดับครับกันนี้วิ่งแล้วครับ ครับ วิ่ง แล้วก็มีไฟเครื่องโชว์ครับ <coughs> แล้วก็จอดประมาณ สัก10 กว่านาทีนะครับนะแล้วก็สตาร์ท ติดเครื่องไม่เรา ครับก็สตาร์ทติดดีครับไม่มีแต่ว่าอะไรครับ ไฟเครื่องก็ดับทีครับ ลูกค้าก็ได้ทำการขับรถมา หน้าตาวีนะครับนะครับมาเข้าที่ร้าน ทางร้านก็ได้เอาเครื่องไปจับโค้ดเลย ครับก็ติด โค้ด มันมีโค้ดออกซิเจนเซนเซอร์แล้วก็โค้ดไอ เซนเซอร์เพลาลาลินนะครับนะ ตัวนี้นะครับนะ เซนเซอร์เพลาลาลินครับ ตัวนี้ที่ว่าเจอมา ก็ไล่คันแหละครับนะ ตัวนี้แต่ว่าวิ่ง ดับ เหมือนอาการที่ลูกค้าเนี่ยครับที่ลูกค้าบอกเลยครับคือวิ่งระดับ บางขั้นวิ่ง มาจอดที่หน้าอูนะครับนะแล้วก็ดับเฉยเลย พอรอสักเดียว สตาร์ทติดแล้วนะครับนะ อาการของไอ้ตัวนี้เลยครับ ของไอ้ Honda Civic ตัว Dimension เลยครับ คือเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับนะที่มีปัญหากับตัวนี้ พอร้อนๆกามเริ่มเปลี่ยนครับ ครับ <coughs> การนี้ก็คงจะ ดีนะครับที่ว่ามันขึ้นมีไฟเครื่องโชว์นะครับนะตามมามีเครื่องตามว่าไฟเครื่องไม่โชว์โหได้โฮมกันลาว ว่าเป็นอะไรนะครับนะ ครับ พอเคสนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนะ พอเราได้เจอสาเหตุเดียวครับ ตอนที่เราเสียบเครื่องวิเคราะห์เข้าไปมันก็ฟ้องตรงๆเลยครับ ว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้เลยครับนะเซ็นเซอร์เพลาลลิน ครับตำแหน่งของมันก็ ติดตั้งอยู่ ช่วงนี้นะครับนะ ช่วงนี้เลย ครับอยู่ข้างในนะครับนะนี่ผมได้ทำการทอดมาแล้วครับนะ วันนี้เลยเองเลยวันนี้ มาไม้จัง <laughs> นี่ครับตัวจับเซ็นเซอร์นะครับนะ นี่ชุดนี้เลยครับนะ ตัวจับเซ็นเซอร์เพลาลินนี่ครับเฟืองของมันครับนะ ตัวจับเซ็นเซอร์นี่นะ นี่ ครับ สัญญาณเป็นเล็กนี่ครับนะ เรือยากครับรุ่นนี้ครับเปลี่ยนเซ็นเซอร์ นัวไปฟังข้างในนะครับ ยบอยู่ ดู อยู่หลังสายพานเราหลีเส้นนี้นะครับนะ ลวงมือทอดก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าว่าเกิดทอดปั๊บแต่เด็กเคยทอดที่เหมือนกันทอดน็อตรุดหน่อย ต้องเรือหมดเลยครับเรือเอาไอ้พวก สายพานเราหลีนออกต่างกันเลยครับ ติดขันแล้วมั้งครับติดปั๊ม ABS มั้งเลยมั้งครับตัวนี้หรือมั้งครับนี่ปั๊ม power เลยครับตัวนี้ครับนะ ครับ ก็เคสนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับนะ ก็ได้มา แนะนำได้มาแชร์ ประสบการณ์ที่ได้พบมานะครับนะ กับรถCivic Dimension ตัวนี้ครับนะรถจื้อมากๆตัวนี้ครับ ครับแต่ใต้ดีนะครับได้เปลี่ยนโค้ดนะครับได้เปลี่ยนเซ็นเซอร์เพลา เขาเวียงกันแต่ลูกค้าได้เปลี่ยนมาก่อนเลยครับเซ็นเซอร์เพลาเขาเวียง ครับเลย คนนี้ก็ไม่ต้องครับเลยจับเปลี่ยนเฉพาะเซ็นเซอร์เพลาเลยพอครับ <coughs> ครับ ก็โอเคนะครับนะครับเคสนี้ครับนะ ผมก็คงจะไม่มีอะไรมา ครับ ครับก็ ขอบคุณมากเลยครับนะ ครับกับการที่ว่า กดติดตามมานะครับนะและก็คงจะไม่เป็นไรเหมือนเดิมครับคือคอย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และก็กดติดตามอู่ Chao Service นะครับนะและผมจะทำคลิปดีๆและที่มีประโยชน์ครับให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับนะครับก็ ขอสวัสดีครับกับอู่ Chao Service นาทวีครับผม